สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mister K วันนี้ครับผมจะเปิดตั๋วฟรีครับตั๋วฟรีของเดือนนี้ ก็จากที่เดือนที่แล้วครับ เดือนที่แล้วผมก็เปิดไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าซ้ำยับยับเลย <laughs> เดือนที่แล้วผมได้ห้าดาวเยอะมากๆครับ และก็ได้เครื่องประดับห้าดาวเยอะมากๆ แต่ทุกอย่างทั้งเครื่องประดับทั้งตัวละครทุกอย่างมันซ้ำทุกอย่างเลยครับ เดือนเดือนนี้ขอละขอไม่ซ้ำสักตัวสองตัว และเครื่องประดับสักอย่างสองอย่างนะ ที่ไม่ซ้ำนะครับ ซึ่งเดือนเดือนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปิดทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยใบนะครับ เปิดตัวละครหนึ่งร้อยใบครับ แล้วก็เปิดเครื่องประดับห้าสิบใบนะครับ ซึ่งผมเปิดหลังไมค์ไปแล้วประมาณห้าสิบใบ ทั้งตั๋วตัวละครแล้วก็เครื่องประดับ แล้วผมก็ไป drop มาใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่รอบรอบนี้เครื่องประดับ drop ยากเหลือเกินครับ ผมลงไปตั้งเยอะนะ เครื่องประดับเพิ่ง drop ได้แค่ห้าสิบเจ็ดใบเท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไร คลิปคลิปนี้เปิดแค่นี้พอ ห้าเจ็ดใบครับ แล้วก็มีตัวสีทอง เอ้ย ต้องเรียกว่าตัวสี่ดาวสิ สี่ดาวหรือห้าดาวครับ อีกสิบสองใบนะครับ ตัวรุ้ง ห้าเจ็ดใบ ตัวทอง สิบสองใบนะครับ โอเค แล้วมาเปิดจากเครื่องประดับก่อนนะครับ มาเปิดเศษเจ็ดใบก่อนครับ เปิดเศษก่อนนะเจ็ดใบครับ มา ขอควินซี่สีเขียวเหมือนเดิม <laughs> หาเครื่องประดับชั้นสูงครับที่เป็นควินซี่สีเขียวหรือเป็นควินซี่สีฟ้า สีโอ้ซาลาเปา สีฟ้าสีส้มก็ได้ เพราะตัวละครควินซี่ผมมีเกือบครบแล้ว เพราะฉะนั้นอยากได้มากๆ เครื่องประดับควินซี่เนี่ย คือตอนนี้ของชั้นสูงผมมีของยมทูตเนี่ยตั้งสามอันเนี่ย แล้วของอลันคาหนึ่งอัน แต่ของควินซี่เนี่ยยังไม่มีสักอันเลย เพราะฉะนั้นขอควินซี่นะ ควินซี่ชั้นสูงมาลุง ลุง สี่ดาวยังไม่ออกเลยฮะ ลุง เครื่องประดับชั้นสูงแต่ไม่เอาไอ้เจ้าหมานะ หรือเป็ดนะครับ เป็ดกับหมาสีทองไม่เอาเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นกระต่ายสีทองเนี่ยเอา เสื้อของอาหัวหน้าหน่วย อันนี้เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือดให้กับพวกยมทูตกับหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็เป็นไอเทมเอาไว้ใส่ลง พี วี พี ได้อยู่นะ เอาไว้เพิ่มเลือดนะครับ ห้าดาว ห้า ครบยัง อีกสองใบมา อีกสองใบแล้วเปิดกันแบบสิบครั้งนะครับ ลุง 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 อืม สี่ดาวอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี้ชุดของยมทูตนี่ชุดของควินซี่ เออ ให้มันได้แบบนี้ดิ งั้นต่อไปขอโฮเคียวคุได้ไหม <laughs> คือถ้าเป็นพวกอารันคา มันจะเป็นโฮเคียวคุ ถ้าเป็นพวกยมทูตจะเป็นชุด โอเค สามดาว มาต่อไปของจริงครับ เปิดแบตทีละสิบครับ ขอเครื่องประดับชั้นสูง ห้าดาว เครื่องประดับชั้นสูง ห้าดาว มีเขียนเปอร์เซ็นต์ออกไหม เปอร์เซ็นต์ในการออก ห้าดาว ไม่มีเขียนบอกนะ แต่บอกแค่ว่าตัวทุกอย่างเนี่ย ทั้งตัวสีทองแดง ตัวสีเงิน ตัวสีลุ้งเนี่ย ทุกอย่างมีโอกาสที่จะออกเป็น ห้า ดาวนะครับ แต่โอกาสในการออก ห้า ดาวของตัวลุ้งเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้เจ้าตั๋วทองแดงเนี่ย น่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แหละมั้ง <laughs> เปอร์เซ็นต์ออกยากเหลือเกิน โอเคมา ไป สิบใบแรกครับ รุ้ง ชั้นสูง เครื่องประดับ ชั้นสูง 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 สูง สูง สี่ดาว ข้าวปั้นนะ ข้าวปั้นไม่เอา ข้าวปั้นเป็นไอเทมที่เอาไว้กัน อ่า กันเลยนะ กัน กันพิษ อ่า ไอเทมกันพิษ ซึ่งมันก็ห่วยแตกแหละ ใส่ไอเทมกันพิษไปหาตัวละครที่กันพิษเองดีกว่า หรือไม่ก็หลบเองดีกว่าครับ ไอพวกเครื่องประดับที่กันนู่นกันนี่เนี่ย ค่อนข้างจะห่วยแตกนะครับ รุ้ง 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 ทำไมรู้สึกคลิปคลิปเนี้ย ผมจะมีลางสังหรณ์ว่าผมจะไม่ได้ห้าดาวสักอันเลยนะ <laughs> รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆฮะ ครั้งที่สาม ชั้นสูง ควินซี่ ชั้นสูง เครื่องประดับ ควินชื่อ ลิ้นภาษาควินซี่ ลิ้นเหมือนกัน ควินซี่ ชั้นสูง สมุดปู่ โอ้โห สองเล่มเลยเหรอ ปู่ สมุดปู่ยามาครับ เป็นไอเทมเอาไว้เพิ่มเลเวลนะครับ ก็เอาไว้ใส่ เอาไว้ลงพวกด่านที่เอาไว้ฟาร์มเวลนะ ก็จะเวลไวขึ้นนะครับ ฮ่า แป๊บหนึ่ง นี่มันผ่านไป สามสิบเจ็ด ใบแล้วนะ เหลือ ยี่สิบ ใบ งั้นขอเปิดตัวสีทองก่อน สอง ใบแล้วกัน ซึ่งตัวสีทองเนี่ยเป็นตัวหายากที่จะได้จากอีเวนต์น้อยมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะออก ห้า ดาวค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือจะโอกาสในการออกนั้นจะมีแต่ สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวเท่านั้น แค่ สอง อย่างนะครับ ถ้าออก สี่ ดาวขอไอเทมในการตีตัวละครใต้ดินแล้วกันนะ อยากได้ ไอ้ลูกแพ็คแมนกลมๆอ่ะ อืม ห้าดาวจะไม่ออกเลยเหรอ ห้าดาวสักชิ้นแล้วกันนะ ขอตัดใจและขอ ห้าดาวชิ้นหนึ่งนะ ห้าดาวห้าดาวรุ้ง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 หน่อยรุ้งรุ้งรุ้ง รุ้งเออ ฮ่า นี่ไงควินซี่แต่ต้องการห้าดาวอ่ะไม่ต้องการควินซี่สี่ดาวแบบเนี้ย โอ้ ฮะผมเพิ่งได้เหรอเนี่ย ไอเนี้ย <laughs> เพิ่งได้เหรอเออ เล่นตั้งนานเพิ่งได้แฮะสีเขียวเนี่ยน่าจะได้ครบทุกสีแล้วมั้ง แต่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวเองเพิ่งเคยได้ไอ้เจ้านี่อาที่เป็นสีเขียวนะเออ เล่นตั้งนานแล้วเพิ่งได้ โอ้ยห้าสิบใบสุดท้ายแล้วป้า ชั้นสูงชั้นสูง ชั้นสูงรุ่งรุ่ง คลิปนี้มันแย่กว่าคลิปก่อนอีกนะคลิปก่อนน่ะมันยังมีห้าดาวออกนะแต่ถึงมันจะซ้ำก็เหอะแต่มันก็ห้าดาวอะ และแถมคลิปก่อนมันมีไอ้เครื่องประดับตีใต้ดินได้ด้วยแต่ดูคลิปคลิปนี้ดิ เครื่องประดับใต้ดินก็ไม่ออกห้าดาวก็ไม่ออก โอเคต่อไปเป็นตัวสีทองซึ่งตัวตัวนี้อย่างที่บอกไปโอกาสออกห้าดาวมันเยอะนะครับ มาห้าดาวชั้นสูง ห้า เอาจริงดิ โอ้โอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้เครื่องประดับในการตีใต้ดินได้มาหนึ่งอันโอเคถือว่าดีหน่อยอย่างน้อยๆมันก็ไม่เกลือหมด หกสิบเจ็ดใบอย่างน้อยๆก็ได้ไอ้เครื่องประดับดีๆมาหนึ่งชิ้นโอเคหนึ่งชิ้นก็ยังดีดีกว่าศูนย์ชิ้นอะนะ หนึ่งก็ยังดี ก็ยังดีอะ <laughs> รู้สึกจี๊ดจังมันเลยเว้ย คือห้าดาวจะไม่ออกเลยอะโอเคไม่เป็นไรต่อไปคือตัวละครครับ ตัวละครครับผมก็มีตัวสีรุ้งทั้งหมดคือหนึ่งร้อยใบนะครับแล้วก็ตัวสีทองอีกหนึ่งใบ แล้วก็ตัวสีเทาอีก ห้าพัน ใบ <laughs> ซึ่งตัวสีเทาเนี่ยอย่าไปหวังมันเลยคืออัตราการออกของห้าดาวในตัวสีเทาเนี่ยมันมีนะไม่ใช่ไม่มีมันมีนะครับแต่มันโคตรออกยากเลยผมเคยเปิดนะ อันนี้คือดวงผมนะครับดวงผมนะผมเปิดตัวสีเทาเนี่ย หนึ่งหมื่น ใบได้ห้าดาวหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งหมื่น ใบได้ห้าดาวหนึ่งตัวคือมันโคตรโคตรอ่ะมันออกยากโคตรโคตรอ่ะแต่บางคนก็ดวงดีออกง่ายนะก็บางคนอ่ะนะแต่ส่วนมากคนดวงปกติส่วนมากอ่ะเปิดเป็นหมื่นใบเปิด ห้าพัน ใบอ่ะจะได้ประมาณหนึ่งตัวนะครับออกโคตรยากเลย แล้วก็มีตั๋วจากอาแพ็ครายเดือนนะครับ อีกเจ็ดใบนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้พูดกันว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวกาชาใหม่จะมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาเปิดกาชาเขาเรียกว่าไงทิ้งทวนกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปวัดดวงกับการเปิดกาชาของจริงเนาะการเปิดกาชาแบบเสียเพชรนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เครียดกว่าเดิมแน่ๆ <laughs> วันนี้คือแค่ตั๋วฟรี แต่ตั๋วฟรีก็ขอให้ได้ดีได้โดนนะนะ คือเห็นในกลุ่มเนี่ย โอ้โห ได้ไอ้เจ้าอิจิโกะห้าปี ได้เบคุยะห้าปี ผมพูดทุกคลิปมาแหละ <laughs> ว่าอยากได้อะเมื่อไหร่จะได้กับเขาอ่ะ อิจิโกะห้าปี เบคุยะห้าปีเนี่ยเห็นเปิดกันได้ง่ายกันเหลือเกิน บางคนเปิดกันได้สี่ห้าตัว เฮ้อ ผมไม่เคยได้สักตัวเลย เพราะอิจิโกะห้าปีหรือเบคุยะห้าปีเนี่ย ขอสักตัวเถอะนะ โห เปิดมาก็ <laughs> เปิดมาก็สามดาวล้วน ไม่เนื้อ นี่แหละการเปิดครั้งแรก โอ้โห โอ้โห ครั้งแรก ครั้งแรกก็ สี่ดาวไม่ออกเลยนะ ขอเปิดตั๋วจากแพ็ครายเดือนก่อนนะครับ มีเจ็ดใบ ขอรุ้ง รุ้งห้าดาว บิคุยะ อิจิโกะ รุ้ง รุ้ง ปฏิเสธ เฮ้ย เฮ้ย มา ขอตั้งสมาธิมา เอาใหม่ ปรับอารมณ์ก่อน มา ห้าดาว มา ปรับอารมณ์แล้ว มา มา เก้าสิบใบ มา ห้าดาว ห้าดาว รุ้ง รุ้ง โหลดนาน มาแน่ มาแน่ รุ้ง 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมีอีกหลายครั้ง ยังมีอีกหลายครั้ง ต่อไป มา ห้าดาว ห้าดาว ห้า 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 มา ผีเสื้อเนี่ยน่าจะออกมาเยอะหน่อยนะ บินมาตัวเดียวแบบเนี้ย มันใจเปล่าทุกทีเลย ออกมาสักสองตัวสามตัวได้ไหมผีเสื้อเนี่ยฮะ อย่าบินมาตัวเดียว หาเพื่อนมาด้วยนะ ชวนเพื่อนมาด้วย ให้เพื่อนมาบินคู่กันหน่อยนะ นะ นะผีเสื้อ โอเค ลุง โอ้โห อุตส่าห์ลุ้นให้ปฏิเสธ <laughs> เห็นจังหวะมันชะงักนิดนึง เหมือนมันจะโหลด แต่มันก็ไม่โหลด อุตส่าห์ลุ้นแบบ อื้อหือ เหมือนเกือบละ เกือบ เกือบจะปฏิเสธแล้ว แต่ก็ไม่ปฏิเสธ เฮ้ย เฮ้ย มันจะมีห้าดาวมั้ยเนี่ย ไอคลิปคลิปเนี้ย ต้องมีสิ มันต้องมี ขอคิสึเกะก็ได้ คิสึเกะสีส้มอ่ะ <laughs> โคตรอยากได้เลย คิสึเกะสีส้มอ่ะ ที่เอาไว้ฟาร์มน้ำน้ำหอมอ่ะ รุ่ง อี เฮ้ยครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะครับ อีกห้าสิบไปสุดท้าย เดือนเดือนนี้ขอห้าดาวหน่อยเถอะนะ ตัวฟรีเนี่ยอุตส่าห์นั่งฟาร์มมาตั้งหลายวันเนี่ยนะ มา มา มาหน่อยมา ตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ผีเสื้อสามตัวยังไม่ออกมาเลยนะ สังเกตไหมผีเสื้อสามตัวยังไม่มาเลย อย่างมากก็สองตัว แต่เป็นสองตัวที่มันก็ เกือบจะลุ้ง แต่ก็ไม่ลุ้ง โคตรเลย โห มาสามตัวแล้วไม่ลุ้งเนี่ย มันเจ็บนะ ไหนๆก็บินมาสามตัวแล้ว ช่วยลุ้งหน่อยนะ ขอเปิดแบบครั้งเดียวสักสิบใบก่อนนะครับ เปลี่ยนวิธีเปิดมั่ง ขอเปลี่ยนวิธีเปิดกันมั่ง ใบแรก skip เลย โห มาสีแบบนี้ skip ให้ไวเลย มาอยู่ดิ ใบสอง มา อืม รู้สึกการเปิดแบบใบเดียวเนี่ย มันดูหนักหนากว่าการเปิดแบบสิบใบอีกนะ เออ แล้วก็ไอกาชาคุนซี่อ่ะ ที่มีคนถามหากันเยอะเหลือเกินนะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ากาชาคุนซี่เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ ตอนแรกก็คาดว่าจะมา เร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ข่าวสารของทางการก็ยังไม่มาสักทีเลยว่าจะมาตอนไหน ซึ่งก็คงต้องรอกันไปก่อนนะครับ รอกันไปก่อน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เคแลบพักหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลย กาชาพวกนิยายพันปีเลยอาจจะหยุดไปสักช่วงหนึ่งแหละมั้ง เพื่อจะได้พวกแทรกกาชาปกติเข้ามาหรือไม่ เดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ฉลอง ห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดครับ อีเวนต์ ห้าสิบ ล้านดาวน์โหลด อีเวนต์นั้นอาจจะเอาตัวละครดีๆ กาชาดีๆ กลับมาก็ได้ ซึ่งตอนนี้เป็นการฉลอง สี่สิบแปด ล้านดาวน์โหลดนะครับ ห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดก็น่าจะเดือนหน้ามั้ง เดือนหน้าก็น่าจะฉลองนะครับ แต่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะ ห้าสิบ ล้านอ่ะช่างมันเถอะ แต่ตอนเนี้ยห้าสิบใบเนี่ยยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะสักใบอ่ะ เห็นบางคนเปิดโอ้ยเนี่ยผมเปิดสิบใบเนี่ยอิจิโกะมาแล้ว ผมเปิดยี่สิบใบเนี่ยเบคุยะมาแล้ว ผมเปิดร้อยใบเนี่ยห้าดาวยังไม่มาเลยอ่ะ <laughs> อีกสามใบ ห้าดาวรุ้ง รุ้งเลยนะ รู้สึกช่วงนี้ออกยากเหลือเกินนะห้าดาวนะฮะ เนี่ยไออย่างเงี้ยมันออกยาก แต่เดี๋ยวพอพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมเปิดกาชาฟรีแบบเนี้ย มันจะออกเชื่อเลย ไอ้วันที่แบบว่าผมต้องการดวงดีๆในการเปิดกาชาเสียเพชรอ่ะ มันจะออกที่ตั๋วฟรี แต่ไอ้วันที่ผมต้องการเปิดตั๋วฟรีอ่ะ มันจะไม่ออก เป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ แต่พรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้กาชาของพวกสาวๆมาเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ แนะนำว่าเปิดสักห้าครั้งหรือสิบครั้งนะครับ ก็พอเนาะ อย่าเปิดกันเยอะนะครับ แล้วก็หลังจากกาชาของสาวๆมา ก็น่าจะเป็นกาชาของพวกพันปีหรือนิยายมา ลุงมาแล้ว ลุงมาแล้ว ผู้ชาย ใคร ใคร พูดยาวมากเลย เบียคุยะ <laughs> เบียคุยะ ทำไมไม่เป็นเบียคุยะห้าปีฮะ ทำไมไม่เป็นห้าปี ไหนๆแกก็ออกมาแล้ว ทำไมไม่เป็นห้าปี นี่มันร่างไหนเนี่ย น่าจะเป็นร่างที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆเลยอะ ทำไมไม่เป็นห้าปี ไหนๆก็ออกมาแล้ว โอ้โห อีกตัวหนึ่ง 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 อีก โอเค ได้เปียคุยะมาแล้วก็ซ้ำด้วย <laughs> ได้ซ้ำด้วยเหรอเนี่ย นึกว่ายังไม่มี โอ้โห เบียคุยะสีฟ้า มันสีเดียวกับห้าปีชัดๆเลยอ่ะ สีเดียวกันเลยอ่ะ สีก็ตัว สีเดียวกัน ตัวก็ตัวเดียวกัน แต่ดันออกมาเป็นร่างที่โบราณโคตรๆ <sighs> โอเค งั้นเอาอิจิโกะห้าปีมา อิจิโกะห้าปี อิจินะ อิจิคุงนะ อิจิโกะห้าปี อิจิโกะ อิจิโกะ โอ้ รุ้งแล้ว ว้าว อิจิ ไม่ใช่แหละ ตัวเก่าแน่ๆเลย โอ้ เลนจิ เลนจิร่าง อ่า ที่อยู่สมัยเรียนโรงเรียนยมทูต ซึ่งผมมีแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆเลยนะ คือในซีรีส์ของเลนจิเนี่ยจะมีเลนจิ คิระ แล้วก็โมโมะที่เป็นซีรีส์ของโรงเรียน อ่า ยมทูต ซึ่งผมขาดโมโมะตัวเดียว คิระกับไอ้เจ้าเลนจิเนี่ยมีแล้วนะ มันคือตัวละครเก่าๆที่มันก็น่าสะสมแหละ มันน่าสะสมนะครับ เพราะชุดมันแปลกดีนะ ส่วน skill การโจมตีนั้นก็ อ่า วงแคบๆ เพราะมันคือตัวละครเก่าอาจจะเล่นยากมากๆ แต่ก็น่าสะสมมากๆนะครับ เลนจิโรงเรียนยมทูต ฮ่า มีแล้ว สิบใบสุดท้าย สิบใบสุดท้าย ขอที่ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำเถอะนะ นะ ขอไม่ซ้ำ ขอลุงด้วย โอเค จบกันไป เฮ้ย สรุปเลยคลิปคลิปนี้ได้ห้าดาวสองตัวครับ และก็เป็นห้าดาวที่ซ้ำและเก่าโคตรๆด้วย เฮ้ย ทำไมเห็นบางคนเปิดสิบใบยี่สิบใบมันได้ห้าดาวกันสองสามตัวเลยปะ ผมว่า ไอ ดี ผมเนี่ยมีปัญหาแล้ว <laughs> หรือไม่ก็ดวงผมเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับดูกันใต้คลิปนะ สวัสดีครับ